ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ 10 โมงนะครับมีนัดกับ สุเกนเจ้าของวัวนะครับเจ้าของควาย ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมนะครับควายฝูงเขาสวยๆนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ไม่รู้จักควายจะวิ่งหนีไม่ หรือไม่นะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว 10 โมงเดี๋ยวเจอกันที่ปากคลองนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็นั่งทานกาแฟก่อนเสร็จจากภารกิจกรีดยางก็เมื่อคืนก็ไปนอนที่ บ้านร้างนะครับท่านผู้ชมนอนบ้านร้าง เมื่อคืนก็ไม่ได้ฝันอะไรเดี๋ยวถ้าฝันเดี๋ยวค่อยมาบอกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพราะว่าที่นั่นครับ จะ ฝันเลขเด็ดทุกงวดเลยครับท่านผู้ชมเลขเด็ดเกือบ โอ้โหเกือบถูกนะครับผิดตัวเดียวผิดตัวเดียวทุกงวดนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวจะมาบอกให้ กับท่านผู้ชมได้ ชมกันครับเผื่อเอาไปซื้อได้ถูกแก้ถูกกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยว 10 โมงเจอกันที่ หมู่บ้านปากคลองนะครับ โอเค
เนาะ
ไม่เคยได้เลยลูก
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้มีนัดนะครับ 10 โมงเดี๋ยวลงไปที่ปากคลองเหมือนเดิม เดี๋ยวลงไปดูควายฝูงของ สุเก้นที่เมื่อวานที่ไปทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมีนัดนะครับไปอีกรอบ เดี๋ยวไปชมดูว่า ควายฝูงนั้นจะเยอะขนาดไหนนะครับ สวยๆครับเดี๋ยวมาติดตามชมพร้อม ๆ กันนะครับ ของแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางไปปากคลองนะครับ ไปบ้าน สุเก้นครับที่แกเลี้ยงควายนะครับ วันนี้ไปดูควายฝูงนะครับว่า จะมีสักกี่ตัวนะครับ เห็นแกบอกว่าตัวสวยๆนะครับ เมื่อวานก็เจอแล้วครับ ตัวสวยแต่มันวิ่งนะครับท่านผู้ชมมันวิ่ง ครับเดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับ กำลังเดินทางครับ แกพอดีนะครับท่านผู้ชมนู่นครับแกอยู่นู่นครับเดี๋ยวให้ดู ได้เดี๋ยวถอดเสื้อนะครับ ผมต้องถอดเสื้อตัวนี้นะครับเดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวควายจะเห็นนะครับนู่นแก ไปข้างทุกเกนเดี๋ยวดิไปเตียวไปแหละ ครับ นี่ครับเดี๋ยวแกพาไปที่คอกงัวแกนะครับ ไปดูผมต้องถอดเสื้อแต่ว่า ถอดเสื้อแล้วเนี่ยครับขี่รถตามไปนะครับ
ข้าปีนี้ได้แค่ แต่ลูกโม่ขอ
กี่ปีแล้วทุกแกนตัน กี่ปีแล้ว
ในวัดนั้น70 ปี
โอ้70 ปีแล้วครับท่านผู้ชม70 ปีแล้ว
โยไปวันนี้โยเต้ไปวันนี้
โอ้เทปอยู่ปนี้ตลอดเนาะ
โอ้ต่างรอด
เก่งแรงเก่งแรง
บอกว่าอย่าเต้นแล้วบอกดีว่าเดิน
เดี๋ยวว่าเดินได้เทียบรถระวังรถ
ดีว่าเดิน
เดี๋ยวว่าเดินรถเล็กๆกับเพื่อนล่ะ
ไม่รอด
ใจ เนาะ
ก็ตาย มันไม่เคยตายเลยลูก และไม่ติดที่นั่นก็ไม่ต้อง
เนาะนะครับคอก ได้ ครับคอกควายจะอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในคอกนะครับ เดี๋ยวผมต้องถอดเสื้อก่อนนะครับมันจะ ถอดเสื้อก่อน
ไปตัดจากก่อน มาได้กูนี่
เดี๋ยวผมต้องไป กับสุเกนนะครับกับเจ้าของงัวเจ้าของควายนะครับ อุ้ยลุกขึ้นแล้วนะครับลุกขึ้นแล้ว เนี่ยคอกอยู่นี่นะครับ
ได้ไปจ้ะ จ้ะ
โอ้โหตัวสวยเลยครับท่านผู้ชม
จ้ะ
โอ้โหนี่คอกวัวของแกนะครับ
มาใต้ตั้งคุณ เห็นเลยมาบนนี้
เห็นแล้วเราอยู่ไก่ต้นนี้แหละโอ้โห
ไปอยู่แต่ ใต้ตั้งคุณ
สวยนะครับท่านผู้ชมนู่
มาละ จมไปเลย
อ๋อนะครับตัวสวยนะครับ
มาละใต้ไปเลยมาเลยตัว
เดี๋ยวใต้รูปปิดตัว ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่คอก ควายแล้วครับโอ้โหตัวสวยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัวนะครับ
แม่มัน ที่สร้างตัวแม่มันนะแม่มันหน้าตัว
โอ้โหเขางามๆเลยครับท่านผู้ชม เขางามๆเลยครับ
นั่นก็ลอยนั่นก็ลงดินนั่นเดี๋ยวก็กดกะ
เดี๋ยวไปดู ว่าไปตรงนู้นทุกคน มันไม่ไปไหนเลยเนาะมันไม่ออกเนาะ
ไม่ได้เนี่ยเก๊เนี่ย
นั่นเนาะ โอ้โห
มันเจ็ดเที่ย
โอ้โหเขานี่ยามทุกคนนู้
อ๋อ
นี่เขานี่ตัวนี่
กบลอยเนอะ
โอ้
กบลอยนั่นแหละใต้ไปเลย
นี่แอบตรงนี้ได้ไหมทุกคน
เอฟตอนปลายนั่นเนี่ยเข้าไปเลย
ได้
นั่นแหละได้เลยเอาเอฟ
โอ้สวยนะครับ ทุกคนเริ่มมาแล้ว
ไม่ได้แจ่ม
โอ้โหมันมานะครับ
ไม่อยู่แจ่ม ได้นั่นแหละเอาใต้
โอ้นะครับเจ้าของนะครับ
นั่นแหละใต้ตัวมา
อ๋อนี่
นี่มันข้อก้อนนะ
โอ้ยนี่เขาห้ามนะทุกคนเนาะ
ข้อก้อน
โอ้โห
มันนุ่ยก็มันติดไอ้นั่งหรอก
นั่นเนาะ ฮะ
ก็มันติดไอ้นั่งหรอก
นั่นเนาะ
มันใจอย่างโจดมัน
โอ้มาจดนะ
มันใจ เอาไม่เอาเด่น
นั่นเนาะ
เอาไม้ควาย
โอ้
มันไม่เคยเห็นนั่นก็มองแกก็เห็น
โอ้เขานี้มัน ติดแต่นั่งหรอกอย่างเดียว
แต่นั่ง
โอ้ติดแต่หนังอย่างเดียวนะครับ
มันใจอย่างโจด
โอ้ไม่มีโจทย์ของมันนะครับ
มันตัวเอิญมันอย่างโจดมาเลยไอ้นี่ไม้
โอ้ โห
ออกแงกออกแงกออกแงกนี่
นั่นเนาะ ดูเขาตัวนอนดูช่วยดูกันเนาะ
ฮะ
นู่นตัวนอนนู่น
เอามันใต้แล้ว
โอ้ตัวเด็ดใต้เดี๋ยวว่า โอ้ โอ้
ก็ตอนนอนนั้นแล้วก็จบก็มัน
โห สวยเลยครับท่านผู้ชมสวยมากๆครับ นู่นกำลังออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับ
ก็ตอนนอนนั้นแต่มันได้ไปแล้ว
นี่ครับวิถีชีวิตของแกนะครับก็ ทุกคนเลี้ยงควายตรงนี้เต้นเนาะ
เลี้ยงแต่ควายเลี้ยงแต่ควาย
ฮะ เลี้ยงมากี่ปีเลยกี่ปีเลย
30 รั่วเลย
โอ้ เลี้ยงอยู่30
50 ปีนี่เลี้ยง50 ปี50
50 ปีเลยเนาะ
ปีเลยเลี้ยงอยู่
นี่ครับ
นี่ก็60เลยล่ะ
อ๋อ
เลี้ยงอยู่คนนั้น
แล้วตัวเดียวออกกินออกปลาออกเตี้ยไหนนี่
40ด้วย
โอ้ตี
ตอนอาทิตย์
ปลาข้าวขอกล่ะ
ก็ขอก็ตีห้า
ข้าวคอกตี 5นะครับ
ก็ขอตีห้า
ตี
ตีห้ามาอยู่ประนี่เลย
5 โมงเย็นนะครับปลาข้าวคอกเดี๋ยว10 โมงเช้าเดี๋ยวแกก็ออกไป หาหญ้าที่ในสวนในป่านะครับ โอ้โหตัวสวยๆครับท่านผู้ชม
นี่ขี้สัก ชอบตามทิพย์
อ๋อ
ขี้มันชอบตามทิพย์นั่นแหละ
นั่น โอเคนี่ครับอ๋อนี่ก็มาเจอกันไหมทุกคน
นั่นก็มาโตแล้วนี่ก็มาโตแล้วนั่น
โอ้ ขี้ควายขอบ
ขี้มันนี่ยุ่งเลยมันขี้อย่างเดียวเรามันจะนี่ขี้มันเตะนึ่งเลยขี้มึงเลยนี่มึงเลยนี่เตะนั่นหลวง
ส อบ 30 บาทนะครับ อ๋อนั่นเนาะ อ๋อ
เลยปั๊มน่ะนี่เด็กนู้นแดงหมดนี่
อ๋อ
ยุ่งเลยเลย กูกั้งเลยมึงเลยแล้วนั่นหลวงก็หมดนี่
อ๋อนี่ครับปาล์ม
นี่
โตๆเลยครับลูกโตๆนะครับ
โอ้มึงเลยเลยเลยนั่น
นี่ปาล์มไก่นี่ของเธอน่ะ
เออ
โอ้นี่ปาล์มต้นกัน
ให้เด็กกันเลย
โอ้นั่นเนาะ นี่ครับต้นปาล์มของแกนะครับนี่ครับ
อันนี้ นั่นแหละ
แกเลี้ยงมานานเลยครับท่านผู้ชม
เด็กลูกนี่หลงเด็กลูกก็หมด ที่ปอกกั้งไม้มัน
เดี๋ยว ก็มากุดมาเองแล้ว
โอ้มัน
โอ้
ข้าวบาใต้เลย
นั่นเนอะ
เอามาใต้เราไม่ทำมันมึงปะนี่ไม่ทำตรงเป็ด
ไม่ อ๋อไม่
มันตายใต้เจ้ยมึงเลย
อ๋อใต้อย่างเดียว
เออไม่ตั้งไม่ลงไปบ้านนอก
ครับ ท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ที่คอกควายของแกนะครับ
นั่นแล้วมึงเลยล่ะตัวปัว
นี่ครับ โอ้โหตัวใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เขามาซื้อหลายคนเลยครับแกไม่ขายนะครับแกอนุรักษ์แกชอบควายนะครับไม่ใช่เลี้ยงไว้ทำอะไรนะครับแกเลี้ยงไว้ดูแลดูอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขายขี้ควาย สอบละ30 บาทนะครับ โอ้น่าสงสารนะครับ
เพราะว่าป่าปามป่าในป่าปามมันนั่นป่าปามกันดีนู่นเลยป่าปามนู่นตะกินนู่น
เอาไป โอ้ไปใส่สวนปาล์มนะครับเอาขี้ควายไปใส่สวนปาล์มของแกนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ
อ่า
ครับท่าน เจ้าของควายโทเก้นนะครับ
นี่แหละว่าที่
คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าใครสนใจคอมเมนต์มาได้นะครับ
คอมเมนต์มา
ว่าอยู่จุดไหนนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ โอเคครับก็เดินทางกลับนะครับ
ที่ว่า ที่คุตระน้ำนี่
นั่นเนอะ
แหล่งนี้นะ
อ๋อคุณจ้าโทเก้น
คุตระไอ้ควายได้กินน้ำ
เออเนาะ
ไม่รอไม่ปักยุ่งของเขานุ่งยังเลเวนไว้เลย
เออใช่ อ๋อ
คุตักเบิ้ลเนาะ
เออ
คุตักเบิ้ลเม็ดโก
ใช่ใช่โทเก้น
คุตักเบิ้ล
ช่วยกันดู
ทั่วมึงเลยแล้วนั่นละแม่นั่นก็นั่นแม่นี่เราแต้ตามมันนั่น
นั่นเนอะ นั่นเนอะ
นู่นตัวนู้น
โอ้ตัวไหน
ตัวนู้นนั่นนั่นนั่นตะก่อนนั่น
อ๋อตัวตะกอนนั้นก็มาเจอแต้นตั้ม
นั่นแหละลุกเอาแต้ตาม้มันป่องปองอยู่ตึงกูไม่ใช่
โอ นะครับ ตัวนู้นนะครับก็มาขอซื้อ130,000 ครั้งหนึ่งเลยครับ
เกิดลงมาเลยเกิดลงมาเลยโบเต้ตัวนั้น
แกไม่ขายนะครับ
น้ำตึงตัวนี้มันเอา3 แสนตึงกูใกล้5 แสนตอนเดี๋ยวมึงใต้ไปนะ
ตัวไหน โอ้นั่นเนอะ
โอ้
โอ้ตัวนั้นตัวนั้นก็
มันเอา3 แสน
โอ้ก็มาขอซื้อ300,000 นะครับ
ก็มันช่วย ตึงใกล้5 แสนมัน
ตัวที่ถ่าย โอ้ ครับใครสนใจก็ มาดูได้นะครับ
มาดูได้เลย
มาดูได้มาดูได้
ดูต่างนั้นเลย
ครับโอ้โหสวยสวยสวยมากๆนะครับ
มันหมานยบ
นั่นเนอะ
หมานยบไหนนู้ ดังทู่เลยล่ะ
ทางกลับนะครับเดินทางกลับ
มาชมได้ด้วย
ครับ
มึงเล่กันมาเรียกว่าใส่ปุ๋ยนี่
โอ้เนาะแล้วกันเนาะ
มึงเล่เหรอเนาะมึงเล่เนาะ
กับปาล์มก็ใส่ขี้ควายก็สวยๆ
นั่นลูกเนาะ นี่แต่งตี
โอ้โหนี่
เล่แล้วนั่นลูกก็มดมึงเล่เนาะ
ของเต็นเปเนาะ เดี๋ยวใส่ปาล์ม เด็กเต้นกินได้แล้วทุกคน
หากินแล้ว
ครับ
มึงล่ะ
ผมกินแล้วนี่กิน
ไปกินกาแฟแล้ว
มาผมกินแล้วนี่กินมา
อ๋อ
ครับต้องถอดเสื้อนะครับถ้าไม่ถอด ควายมันจะ บุก คอก ควันเลยครับท่านผู้ชมไม่งั้น เรียบร้อยเลยครับต้องถอดเสื้อไม่งั้นควายมันจะเห็นชัดๆนะครับถ้าเราถอดเสื้อ มันจะเห็นแบบธรรมชาติของมันคือมันไม่ตกใจนะครับ โอเค ต่างคนต่างแยกย้ายนะครับแกก็ได้กลับบ้านครับผมก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ได้เดินทางกลับนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับก็ วันนี้ครับดวงดีนะครับมาถึงก็เจอได้เลยนะครับก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับนะครับ ครับ จากบ้านผมก็มาปากคลองประมาณ2 กิโลนะครับ2 กิโล ก็ได้เดินทางกลับนะครับ